สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางสวน Jakkrapadh นะครับก็จะมาชวนให้มาติดตามดูการเจริญเติบโตของมะขามป้อมยักษ์กันนะครับ มะขามป้อมนี้ก็ซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ จำชื่อพันธุ์ไม่ได้นะครับน่าจะเป็นมะขามก็ จำได้แต่มะขามป้อมยักษ์นะครับ หลังจากที่ซื้อมานะครับก็ วางไว้ที่เรือนเพาะชำนะครับก็ ก็ได้รดน้ำก็ แตกยอดออกมานะครับเยอะพอสมควรนะครับ ลักษณะใบก็ คล้ายๆใบมะขามอ่อนนะครับที่แตกออกมานะครับ ใบเดิมก็เหลืออยู่ สี่ห้า ก้านนะครับ นะลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ดูเอานะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้จักมะขามป้อมนะครับ ตอนนี้นะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับ เมื่อวานนี้ก็วันจักรีนะครับหกเมษายนก็ได้ทำการปลูกนะครับ ก็วิธีการปลูกก็ <coughs> เหมือนกับต้นอื่นๆนะครับก็คือขุด ความกว้างที่สามสิบเซนนะครับ ความลึกก็ประมาณสิบห้าเซนให้ท่วม ให้ท่วมถุงพอดีถุงก็ประมาณ ถุงอาจจะประมาณสิบเซนนะครับแต่ว่าเรา ลองก้นหลุมห้าเซนนะครับเอาหน้าดินรองก้นหลุมห้าเซนนะครับแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ลงปลูกแล้วก็กลบด้วย หน้าดินจากที่อื่นนะครับเอาหน้าดินมาใส่นะครับ พยายามเอาหน้าดินจากที่อื่นนะครับหน้าดินบริเวณรอบหลุมก็ ไม่ต้องเอามาใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ ก็จะต้องใช้นะครับ ก็ไปขุดหน้าดินจากบริเวณอื่นที่ อาจจะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอามาจาก กองปุ๋ยหมักนะครับกองปุ๋ยหมักด้านล่างที่มันเน่าเปื่อยแล้วนะครับ เอามาใส่นะครับ ก็มะขามป้อมยังไง สามเดือนหกเดือนนะครับก็เหมือนต้นอื่นๆนะครับก็จะ มาดูการเจริญเติบโตว่ามัน การเจริญเติบโตเป็นยังไงครับมีแมลงอะไรรบกวนไหมนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูกัน อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ จะดูไวกว่านี้นะครับก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยว จะมาทำการถ่ายให้ดูนะครับความสูงปัจจุบันวันนี้นะครับสูงที่ สามสิบเซนนะครับถึงปลายปลายยอดนะครับ ส่วน ระยะระยะปลูกนี่ เป็น ทำเป็นไม้หลักนะครับที่ระยะหกเมตรนะครับแล้วก็แซมนั้นก็ตอนนี้ปัจจุบันก็แซมด้วย พุทรา พุทราลูกใหญ่พุทราจัมโบ้นะครับ นะครับ ก็มีด้านขวาก็จะเป็นที่แซมอยู่ปัจจุบันนี้นะครับด้านขวา ระยะสามเมตรก็จะเป็น เอ่ออะไรเอ่ย โกโก้นะครับโกโก้กับมะละกอนะครับเป็นระยะสามเมตรนะครับข้างหน้าที่มองเห็นหกระยะหกเมตรก็เป็นมะขามนะครับ คือส่วนเดิมนะเป็นสวนมะขามนะครับ ครับ ด้านนู้นก็เป็นด้านนู้นก็จะเป็นมะขามนะครับแล้วก็แทรก แซมด้วยระยะสามเมตรก็แซมด้วยพุทรานะครับและตอนนี้ ต้นต้น ต้นมะขามเดิมตายก็เอา มะขามป้อมมามาแทนต้นมะขามนะครับ คือเดี๋ยวต่อไปก็จะโละมะขาม ทยอยทยอยโละมะขามออกนะครับก็จะ เอาเอาพืชตัวอื่นมาแทนเพื่อให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปมะขามป้อมนะครับก็ คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไง สักสามหกสามเดือนหกเดือนก็จะมาถ่ายให้ชมคลิปในตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ